สวัสดีครับท่านผู้ชมเอสเพนะครับนำท่านผู้ชมมาที่ฮ่องกงสเตเดียมนะครับชมการตอดสดววลทีมชาติอุ่นเครื่องนะครับอัดฟีฟ่าเดย์ซึ่งเป็นเกมพบกันระหว่างฮ่องกงพบกับไทยนะครับโดยมีคุณสมชดแดงยวนและผมโจธินาลิกะเลอเป็นทีมผู้บรรยายนะครับช่วงที่มีการคลรบเพลงชาตินี่ก็มีธงชาติไทยผืนใหญ่ด้วยไทยได้เอากับชนาทิพย์พลิกกลับมาได้ชนาทิพย์ยังโดนเบียดอยู่ชนาทิพย์ เรียกฟาวได้และจังหวะนี้โอ้โหเหลืองแรกงานเร็วเลยครับหวงยางครับกับตันทีหวงยางนะครับกุนปารันทีมของฮ่องกงเนี่ครับเอาไม่อยู่ครับพยายามดึงจังหวะแรกแล้วครับอือต้องจังหวะ2นะครับถึงตามมาบอลมาจังหวะนี้เอาครับเฉลิมศักดิ์ให้มานิโคลัสชาญรงมาทิสารัต แล้วไปที่ชานรลงเปิดเลียดเข้ามาชานนรงยิงเทียสินแปะต่อคืนกลับมาให้ชานรงยิงบอลออกมาทางด้านขวาหาจังหวะอยู่พิธิวัตรลากตัดเข้ามาแล้วยังไงฝากคืนให้สารัฐนี่โคลรัตลองปั่นเข้ามาเทียสินนงอู้หูชนคานอู้หูไม่ได้ประตูขึ้นนํำครับทีมชาติไทยไถ่ทุ่มเข้ามาเทียสินแปะต่อชนาทิพย์ ชนะทิพไหลต่อมาสุปโชคสุปโชคไหลมาทีละสินแดงดาวอบอลขึ้นมาของไทยทำชิงเอาเสียบอลไปให้กับท้ง่องกงเอาแล้วครับจังหวะน,นี้สองทาง่องกงเปิดเข้ามาสัตชัย,ชยก็ยังออกมาได้เร็วก่อนที่จะถึงแมตต์ออนะครับนิโคลัสชาญนรงชาญนลง ไหลบอลคืนกลับมาจังหวะนี้ลองยิงไกลโดยพิทิวัตรโอ้โหต้องปัดทิ้งออกไปอีกครับโอ้โหเล่นเร็วกันมาจังหวะนี้ไหลเข้าช่องมาแมตต์ออยิงลูกนี้โอ้โหไปติดบล็อกเฉลิมสาบครับโอ้โหเกือบจะได้ลูกเหมือนกันครับบอลมันยังไม่ไปไหนแมตต์ออมาแล้วก็ลูกนี้ไทยปั๊มแย่งเสียบอลไปให้กับบองไวไหลบอลออกมาทางด้านซ้ายเอาแล้วครับจังหวะลุยขึ้นมาของทางฮ่องกลงลูกนี้มองไปแมตต์ออเปิดตาแล้วก็โอ้โหพ แย่เท้าสไลด์ครับเลือซีซูนแต่ว่าไม่โดนนะครับเอาครับไทยขึ้นเกมมานิโคลัสขวางเข้ามาตรงกลางสารัฐฝากเข้ามาทีลศิลป์ชนาทิพย์ยอดให้สารัฐแปะลงแล้วยังไงครับคืนนิโคลัสเลือกเป้าไหนเลือกเปิดมาทีลศิลป์โอ้โหชนลง เปิดมาจะให้ทีละสินแดงดา1-0โอ้โหโอกาสเดียวของไทยตอนนี้ครับทีละสินแดงดานาทีที่63ไทยขึ้นนำฮ่องกงแล้วครับ1-0โอ้โหครับดูครับบอลจากดิฟเซนด้านขวาครับต้องชมครับชันลงผมสิแก้วครับจ่ายลูกนี้ทะลุช่องเลยครับแล้ววิ่งโฉบมาเอาของทีละสินแดงดาแล้วจิ้มยิงเลยครับลูกนี้โอ้โห1ประตูต่อสุดครับนาทีที่63ครับดูครับจัอดสปินต์บอล ล้วิ่งมายิงตามน้ำเลยนะครับของทีเดยศิลป์แดกดานะครับพยายามจะเร่งแล้วนักเตะตัวเองนะครับให้ทำประตูทีเสมอให้ได้โอ้หจิ้งหมิงทุ่มไกลเข้ามาบอลตกยังเคลียร์กันไม่ขาดอีกในกราคเคทษนแล้วสุดท้ายมาเข้ามือของชาดชัยชนาทิพเปิดมาตรงกลางโอ้โหลูกนี้บอลมาเลยมาถึงทีเดียิล์ทีเยิลตอกเซนนะโอ้โหลูกนี้ปฐมพลไปแต่ว่ามีจัก,กรกลิด จังหวัดมายิงนี่ก็ยังโดนบล็อกเอาไว้ได้นะครับโดยยูเอชเอนําไหลสันส้นๆบ,บอลกลับมาที่กฤษดาจังหวะเดียวแม่นเลยเอาครับชนาทิพชนาทิพไหลามาเอาครับลูกนี้ปฐมพลปฐมพลสโล่คนเดียวไหมปฐมพลกระชากเข้าขวาขวา,ขวาแล้วยิงลูกนี้เข้าตัดครับข้างตาข่ายนะเรื่องนกครางออกมาที่จูหญิงจืกขึ้นมาทางซ้ายครับวองซีโฮ ไหลเข้ามาตรงกลางเอาครับจังหวะนี้มาหาจังหวะอยู่แล้วปันโอ้โหบอลมันข้ามคานไปครือชางเฮยยินที่ผ่านมานี้มีแต่หู <laughs> จูยิงจือเปิดเข้ามาบอลตกมายังพยายามแข่ส่องอยิงไปไหนโอ้โหวงสี่หครับวีละเทพเปิดมาเอาวทีรศักดิ์มาอีกทีทีรศักดิ์แต่งมาทีรศักดิ์ยังได้ทีรศักดิ์ลูกนี้จิ้มโอ้โหไม่ผ่านครับ แม่ยับวงไฟนี่กักรับติดเลยของกงมาใหม่อีกครั้งหนึ่งรับชางเฮยินขึ้นทางซ้ายเฮยินโจยตัดมาตัดแล้วคืนกระบไปวองซีโฮยอดโด่ๆเข้าไปลูกนี้ได้มงโอ้โหฉับชัยก็ยังคว้าได้ครับลูกมงของแมท์อวองซีโฮยัดก็มาตรงกลางชางเฮยินออกไปที่วองซีโฮเปิดดซ้ายลูกนี้แล้วก็โอ้โหใยางกองแฮนด์โบล อุตสิทธิ์ไม่ให้ครับให้เป็นแค่เตะมุมโอ้โ,โ,อโดีแล้วเก็ไม่มี v r อเปิดปาของวังซีโฮครับแล้ววันหมแอ้ว่มงเช็ดก็เก็บแขนใช่เ<ะ>ฉลิมศักดิก์คุมเข้าไปมงแล้วก็เคลียร์ยังไม่พ้นอันตรายแมตต์อ๋มอมงไปอีกทีนึ่งมงมาลูกนี้รับได้แล้วชัดชัยจูหญิงจือเปิดเข้ามาไทายมงได้และ ไม่ทันครับแม่นึกว่าชนาทิพจะได้ศูนย์กลางหนึ่งจบเกมครับทีมชาติไทยปลุกมาชนะฮ่องกงไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ